สวัสดีครับ SSC Watch Review นะครับ วันนี้ผมจะเอานาฬิกาอะไรมารีวิวให้เพื่อนๆกัน ก็ติดตามกันดูนะครับ วันนี้ผมมากับนาฬิกา ulysse nardin อีกหนึ่งเรือนนะครับ ulysse nardin เรือนนี้จะเป็น ulysse nardin monopusher นะฮะ monopusher นี่จะมีความพิเศษที่ไม่เหมือนกับชาวบ้านนะครับคำว่า monopusher นี่ก็คือปกติเรามีนาฬิกา chronograph สักเรือนนะครับ จะมีปุ่มบนกับปุ่มล่าง ปุ่มบนจะเป็น start stop ปุ่มล่างจะเป็น reset นะ นาฬิกาส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น กลับหลังหันก็มีบ้างนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น แต่ตัวนี้เนี่ยจะเป็น monopusher และ monopusher เนี่ยเขาฝังอยู่ใน crown นะครับ crown ตรงนี้เราจะเห็นว่าตรงนี้จะมีปุ่มเล็กๆ ปุ่มหนึ่งนะครับ ไอ้ปุ่มเนี้ยเมื่อเรากดลงไปมันคือ start เรากดอีกทีมันคือ stop เรากดอีกทีมันคือ reset นะฮะ นั้นทุกอย่างจะฝังอยู่ในตัวนี้ ปัจจุบันนี้ไม่นิยมเนื่องจากว่าตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้นาฬิกาเนี่ยค่อนข้างเปราะและเสียง่ายนะครับ นาฬิกาเรือนนี้เนี่ย ulysse nardin ทำออกมาเป็นแนวคลาสสิกนะครับ เนื่องจากว่าทำมาเพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ปีของทาง ulysse nardin ตัวนี้ก็ทำเป็น Limited Edition นะครับ ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดก็จะมีตัวทองคำขาวนะกับตัว Yellow Gold เนี่ยแหละฮะ ก็อย่างละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เรือนนะครับ หน้าปัดทำจากเซรามิก แล้วก็จะมีตัวหนังสือสีแดงนะบ่งบอกว่าเป็นครบรอบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ปีนะฮะ ตัวเคสนะครับ diameter สามสิบหก มิล ด้านหลังก็จะมีหน้าของ founder นะฮะแล้วก็มีบ่งบอกว่าเป็น limited edition เรือนที่เท่าไหร่ทับเท่าไหร่นะครับ สายจะเป็นสายหนังนะหัวเป็นหัวเข็มขัด ซึ่งในอดีตเนี่ยอาจจะยังไม่มีสิ่งที่เรียกว่า buckle นะฮะ ก็จะใช้หัวเข็มขัดกัน ซึ่งผมก็ยังชอบหัวเข็มขัดที่สุดจนถึงทุกวันนี้ เนื่องจากว่าปัญหาน้อยแล้วก็ใส่สบาย ในยุคที่นาฬิกาไซส์เล็กๆ เริ่มกลับมาเป็นที่นิยม เรือนนี้ สามสิบหก มิลสำหรับเพื่อนๆ เพื่อนๆคิดว่าเล็กไปไหมครับ แต่สำหรับผมเนี่ยผมว่าเขาก็ดูดีนะ ดูดี ดูคลาสสิก ดูมินิมอลนะมีความสวยงาม ถ้าเป็นเพื่อนๆ เพื่อนๆจะซื้อไหมฮะ ulysse nardin เป็นนาฬิกาที่นาฬิการาคาสูงนะครับ แต่เนื่องจากไม่ใช่ major brand ที่ได้รับความนิยมในตลาดเท่าที่ควร ก็เลยทำให้ว่าราคามือสองก็ค่อนข้างดีนะฮะงั้นถ้าเพื่อนๆเจอราคามือสอง Monopusher ตัวนี้ก็ให้สังเกตเป็นพิเศษก็เป็น Limited นะครับ แล้วก็ Limited ที่ค่อนข้างน้อยด้วย น่าสนใจที่จะเก็บสะสมทีเดียว เป็นยังไงครับ SSC Watch Review ในตอนนี้นาฬิกาที่นำมารีวิวถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่าครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับ ผมก็หวังว่า SSC Watch Review เนี่ยอนาคตจะเป็นเหมือน Library นะฮะ สามารถเพื่อนๆอยากจะหานาฬิกายี่ห้ออะไร ก็มาฟังคร่าวๆ รุ่นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ก็ถือว่าเป็นคัมภีร์เป็น Library สำหรับค้นหาแหล่งความรู้ที่อยากจะรู้นะครับนะ SSC Watch Review ในตอนนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ